สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาแนะนำบ้านมือสองกันนะคะบ้านหลังนี้เป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้นอยู่ในซอยองคลักษ์13ถนน3เสน28เขตดุสิตเดินทางสะดวกสามารถเข้าออกได้หลายทางค่ะทั้งถนน3ามเสนถนนทหารถนนพระรามหและสถานีรถไฟฟ้าบางโพบ้านหลังนี้ติดถนนทั้งด้านหน้าและด้านหลังของบ้าน สามารถจอดรถได้ตึกสภาพดีพร้อมอยู่พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน200ตารางเมตรมีสองห้องน้ำและหนึ่งห้องครัวชั้นบนมีดาดฟ้าบริเวณใกล้เคียงมีสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นยังไงกันบ้างคะ กับการรับชมบ้านหลังนี้ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านมือสองราคาถูกทำเลดีอยู่ใจกลางเมืองสามารถทำธุรกิจหรือออฟฟิศได้สนใจติดต่อได้ที่เบอร์0814421251หรือ0815652025คุณจุ๋มยินดีให้คำปรึกษานะคะ